เฮ้ย พี่ยมจะพาน้องขุนไปเที่ยวเหรอครับพี่น้องครับ
มาลักพาตัวไอ้ขุน
เล่นไปลักพาตัวเด็กมาแบบนี้เนี่ยก็โดนจับหรอก
เขาจะจับได้ไงในเมื่อเป็นพ่อของเด็ก
แต่ถ้าสิทธิ์อยู่ในการดูแลของแม่ยังไงก็ผิด
สวยแล้ว
ทำไมสักกรินต้องลักพาตัวลูก
เฮ้ยไอ้มิ้นพี่จ๊อบโอ้ย
คุณตำรวจคือเพื่อนที่ฉันถูกทำร้ายร่างกายมานะคะ
แจ้งตำรวจไม่ได้
เกิดอะไรขึ้นทำไมแจ้งตำรวจไม่ได้ตอนใหม่วันเสาร์ที่ 11 กันยายน
3 ทุ่ม 15
สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม SDT กลับมากันอีกแล้วนะครับสำหรับแกะตัวอย่างเป็นต่อ 2021 EP ที่ 25 ครับผม ใจหายใจคว่ำหมดนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นต่อจะได้ฉายเมื่อไหร่ สดๆร้อนๆเมื่อกี้เองนะครับ แอดได้ดูตัวอย่างที่เพิ่งปล่อยออกมาทางช่องวันนะครับ แล้วก็มีประเด็นหลายประเด็นเลยนะครับ ที่เกิดขึ้นในตัวอย่างนี้ เพื่อนๆคงอยากรู้แล้วสิครับว่ามีอะไรบ้าง ก่อนไปรบกวนกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ
เฮ้ย
พี่ยมจะพาน้องขุนไปเที่ยวเหรอครับพี่น้องครับ
มาลักพาตัวไอ้ขุน
เล่นไปลักพาตัวเด็กมาแบบนี้เนี่ยก็โดนจับหรอก
เขาจะจับได้ไงในเมื่อเป็นพ่อของเด็ก
แต่ถ้าสิทธิ์อยู่ในการดูแลของแม่ยังไงก็ผิด
สวยแล้ว
ทำไมสักกรินต้องลักพาตัวลูก
ประเด็นแรกนะครับเป็นเรื่องของพี่ยมเนี่ยลักพาตัวน้องขุนมานะฮะเที่ยวนี้น้องขุนกลับมาแล้วนะครับสำหรับแฟนๆหลายๆคนอยากให้น้องขุนมาเข้าฉากเด็กน้อยน่ารักคนนี้กลับมาแล้วนะฮะแต่มองดูแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าน้องขุนเข้าฉากจริงหรือเปล่านะหรือว่าเป็นการถ่ายข้างนอกไว้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะเพราะว่าการเอาเด็กมาที่กองถ่ายเนี่ยอาจจะเกิดความเสี่ยงก็ได้นะครับเพราะว่าเด็กไม่รู้จะไปจับไปหยิบไป อะไรกินหรือว่าถอดหน้ากากตรงไหนอะไรยังไงไม่แน่นะครับเพราะว่าอาจจะเป็น footage ที่ถ่ายจากข้างนอกหรือที่บ้านที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วก็เอามาเป็น footage ที่จะต้องใช้เพราะว่าบทเนี่ยมันถูกส่งมาตรงนี้แล้วนะครับก็เลยจำเป็นต้องไปถ่ายน้องขุนมานั่นแหละครับอันนี้เดาๆนะฮะ แล้วพี่ยมเนี่ยทำไมต้องลักพาตัวน้องขุนด้วยทั้งที่น้องขุนก็เป็นลูกของตัวเองกับน้องปู ก็อย่างว่านะฮะในตอนที่แล้วเนี่ยน้องปูเนี่ยมาบอกเชิงประชดกับพี่ต่อพี่อู๊ดพี่วอกไปแล้วนะฮะว่า พี่ยมเนี่ยไม่มาดูแลลูกของตัวเองเลยแล้วสุดท้ายก็เลยจะพาลูกเนี่ยไปอยู่กับสามีที่อยู่ที่ต่างประเทศนะฮะ ก็เป็นเรื่องนะฮะ พอมาถึง EP นี้ตัวอย่างก็เลยบอกให้เรารู้ว่าพี่ยมเนี่ยลักพาตัวน้องขุนมา แน่นอนครับเพราะว่าอยากจะเอาน้องขุนเนี่ยมาไว้กับตัวเองไม่อยากให้ลูกเนี่ยต้องจากไปต่างประเทศนั่นเองนะครับก็เลยวางแผนแบบ <laughs> โง่ๆนะฮะโดยใช้แผนร้ายแผนร้ายนั้นก็เกิดจากสักกรินอย่างแน่นอนครับผมแต่พี่ต่อบอกว่าไม่ได้นะทำอย่างนี้เนี่ย เพราะว่าลูกเนี่ยอยู่ในความดูแลของแม่ซึ่งถูกต้องตามกฎหมายอย่างนั้นเนี่ยถ้าเราไปเอามาก็เรียกว่าลักพาตัวซวยนะฮะตำรวจขึ้นลงขึ้นศาลติดคุกได้นะฮะทีนี้พี่ยมก็ กัดกุ้มกังวลแล้วล่ะครับก็เข้าอีหลอบเดิมนะฮะเป็นต่อและเดอะแก๊งก็ต้องช่วยพี่ยมว่าจะทำยังไงถึงจะให้มันผ่านสิ่งนี้ไปได้นั่นแหละครับก็ไปลุ้นกันแล้วกันนะฮะว่าพี่ยมจะผ่านเรื่องราวเหล่านี้ไปได้ยังไง
เฮ้ยเจมินพี่ก๊อฟโอ้ย
คุณตำรวจคือเพื่อนที่ฉันถูกทำร้ายร่างกายมานะคะ
แจ้งตำรวจไม่ได้
เกิดอะไรขึ้นทำไมแจ้งตำรวจไม่ได้
อีกตอนนึงครับผมเราเห็นพี่ก๊อฟกับเจมินเนี่ยตาม่วงมาเลยนะฮะนึกว่าโดนธานอสต่อยมา <laughs> แต่ไม่ใช่นะครับไม่รู้ว่าโดนอะไรมาพอเข้ามาในมินิมาร์ทเนี่ยทุกคนก็เป็นห่วงพูดคุย กันว่าไปโดนอะไรมานะฮะก็คงต้องโกหก step เดิมนะคงต้องโกหกแล้วสองคนนี้เนี่ยออกแนว <laughs> ชั่วนะฮะอีกคนนึงก็สักรินรี่อีกคนนึงก็อะไรผีจุ๊บโจงอะไรนั่นแหละฮะน่าจะไปทำอะไรที่ไม่ดีอย่างแน่นอนอาจจะถึงขั้นผิดกฎหมายหรือไปทำไม่ดีกับคนอื่นเอาเปรียบคนอื่นมาเพราะว่าตอนที่พี่ทิพย์เนี่ยเห็นตำรวจเดินเข้ามาก็เลยจะไปแจ้งความแต่ปรากฏว่าเจมิ้นบอกว่าแจ้งความไม่ได้เรื่องนี้ คำว่าแจ้งความไม่ได้เรื่องนี้นะหมายความว่าอาจตัวเองเนี่ยกับพี่ก๊อฟเนี่ยอาจจะไปทำในสิ่งที่ผิดอะไรสักอย่างนึงแหละผิดกฎหมายที่ตำรวจเอาเรื่องได้ฮะก็เลยห้ามน้องทิพย์ไม่ให้แจ้งความกับตำรวจนะครับแต่ว่าเรื่องราวเหล่านั้นจะเป็นแบบไหนอย่างไรโอ้ลุ้นสนุกอย่างแน่นอนครับดีใจนะฮะที่เราจะได้ดูซิทคอมเป็นต่อต่อเนื่องไปอย่างน้อยก็ต้อง 3-4 ตอนนะฮะเพราะเห็นว่ามีการ ถ่ายไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ววันอาทิตย์กับวันจันทร์ที่แล้วนะฮะแต่ว่าเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้ยังไม่มีการถ่ายนะฮะก็เอาเป็นว่าอย่างน้อยก็ได้ดูแล้วเนาะ 3-4 ตอนเนาะไม่เป็นไรยังไงแฟนๆอย่างเราก็ติดตามอยู่แล้วและถ้าเพื่อนๆอยากรู้นะครับว่า จากที่เราแกะตัวอย่างแล้วจะถูกหรือไม่ถูกยังไงก็อย่าลืมไปติดตามนะวันเสาร์ที่ช่องวันวันเสาร์นี้นะที่ช่องวันเวลาก็ 21:15 ครับและอย่าลืมไปดูคลิปคุยกันต่อของเราในช่อง SDT หลังจากที่มีการฉายไปแล้วด้วยนะครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความเห็นเกี่ยวกับตัวอย่างที่เรามองเห็นเป็นยังไงบ้าง ถ้ามีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนเพื่อนๆกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราและทั้งหมดคือ SDT สวัสดีครับ